สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ไปกับปั๊บครับวันนี้ก็จะมาเล่าแบบสั้นๆง่ายๆนะครับเรื่องเกี่ยวกับเจ้าตัวข่าวลือข่าวหลุดของ DJI Pocket 3 นั่นเองเพราะวันนี้ผมเห็นคลิปคลิปหนึ่งที่หลุดออกมานะครับเป็นการ unboxing กันเลยทีเดียวกับเจ้าตัว DJI Pocket 3 เท่าที่ดูคร่าวๆน่าจะเป็นละแวกเพื่อนบ้านใกล้ๆนี่แหละครับเขาก็ทำคลิปออกมาเลยว่าเปิดกล่องมาเป็นยังไงบ้างเปิดเครื่องมาเป็นยังไงบ้างวันนี้ก็เลยจะมาเล่าให้เพื่อนฟังครับว่ามันมีอะไรยังไงบ้างในเจ้าตัว DJI Pocket 3 เดี๋ยวมาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างในกล่องนะพอเปิดมาก็มีกระเป๋าเนาะเป็นกระเป๋าใบเล็กๆก็มีเจ้าตัวกล้องอยู่ข้างในนะครับแล้วก็มีเหมือนตัวไมโครโฟน นะครับเป็น wireless mic เนาะแล้วก็มีเหมือนตัวต่อตูดมีสั้นอันนึงยาวอันนึงอันนี้ยังไม่แน่ใจว่าต่างกันยังไงหรือเป็นตัวสั้นอาจจะเป็นแค่แบตตัวยาวอาจจะเป็นตัว Wi-Fi ด้วยเป็นแบตด้วยแล้วก็เป็น ไมค์ receiver ด้วยหรือเปล่าต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วก็ต่อมาครับเมื่อเปิดเครื่องเราก็จะเห็นว่ามันมีโหมด pano มี photo มีวิดีโอมี Time Lapse มี Slow Mo แล้วก็โหมด Low Light เข้าใจว่าน่าจะเป็น Low Light เหมือนกับในโดรนรุ่นหนึ่งของทาง DJI นะครับที่ช่วยในการถ่ายตอนที่แสงมันน้อยเรื่องจัดการ noise ด้วยนะครับใครมีประสบการณ์มีไอเดียตรงนี้ก็ช่วยแชร์กันเข้ามาได้นะครับอันนี้ยินดีเลยเพราะว่าผมต้องบอกตรงๆว่ายังไม่มีไอเดียหรือประสบการณ์ในเรื่องของโหมด Low Light ของทาง DJI สักเท่าไหร่คลิปที่หลุดครับเขาก็มีการถ่ายวิดีโอให้ดูเนาะแล้วก็สามารถ zoom in zoom out ได้ระหว่างการ record วิดีโอเลยนะครับโดยที่ถ้าถ่ายเป็น 1080p นะครับ zoom in zoom out ได้ 4 เท่าแต่ถ้าถ่ายเป็น 4K เหมือนจะ zoom in zoom out ได้แค่ 2 เท่าต่อมาครับตัวคุณภาพภาพที่เขาเดิน vlog ให้ดูนะครับช่วง background ช่วงด้านหลังเนี่ยมีอาการเบลอเล็กน้อยเข้าใจว่าด้วยเซ็นเซอร์ 1 นิ้วน่าจะช่วยตรงนั้นไว้เยอะเหมือนกันนะครับทำให้มีการเบลอหลุดจากฉากหลังได้ประมาณหนึ่งซึ่งผมว่ามันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับสาย vlog หรือท่องเที่ยวหรือว่าสายอาหารอันนี้น่าสนใจจริงๆครับแล้วก็ในกล่องครับที่ผมบอกว่ามันมีตัว external battery เนาะเท่าที่ผมเข้าใจเนี่ยเป็นตัวสั้นอันหนึงตัวยาวอันหนึงเข้าใจว่าตัวยาวเนี่ยน่าจะเป็น Wi-Fi ด้วยนะครับรับส่งข้อมูลด้วยเป็นแบตด้วยแล้วก็เป็น mic receiver ด้วยเพราะเขามี mic wireless อันเล็กๆมาให้อันหนึ่งคล้ายๆกับตัว DJI Mic ครับแต่ว่ามีเป็นชิ้นเดียวเลยหน้าตาดูดีเลยทีเดียวแหละนะครับเข้าใจว่าตัวนั้นอาจจะต้องเชื่อมต่อกับตัวต่อตูดตัวเนี้ยนะครับเพื่อเป็นตัว receiver จากไมค์อีกทีหนึ่งทำให้บางคนที่อาจจะคิดว่าเฮ้ย ภาพหลุดออกมามันอาจจะจับไม่ถนัดหรือเปล่าพอมีตัวต่อตูดขึ้นมามันก็ยาวขึ้นอันนี้ก็ดูดีดูจับถนัดมากขึ้นนะครับแล้วก็ต่อมาครับมาถึงอีกหนึ่งไฮไลท์ก็คือตัวจอ 2 นิ้วของเขานั่นเอง ที่มัน rotate ได้ เนาะอันเนี้ยเท่าที่ดูเป็นการ rotate ด้วยมือ นะครับจับมือ rotate เท่าที่เห็นคือพอ rotate จากแนวปกติมันอยู่แนวตั้งใช่ไหมครับพอ rotate ไปแนวนอนกล้องก็จะเปิดขึ้นมา แล้วก็ถ่ายเป็นแนวนอนนะครับ เสร็จแล้วถ้าเกิดเราจะถ่ายเป็นแนวตั้งเราก็ rotate กล้องกลับเป็นแนวตั้ง rotate จอขอโทษครับ rotate จอกลับไปเป็นแนวตั้ง แล้วเครื่องมันจะถามว่าจะปิดเครื่องหรือไม่ นะครับ ถ้าเพื่อนๆกด cancel ก็คือไม่ปิด ก็ถ่ายภาพต่อหรือถ่ายวิดีโอต่อเป็นโหมดแนวตั้ง นั่นเองอ่ะอันนี้ก็ดีสมมติว่าถ้าจะปิดเครื่องก็แค่ rotate จอก็ปิดเครื่องได้ นะครับ หรือถ้าจะถ่ายแนวตั้งแนวนอนก็หมุนเอาที่จอเลยครับ อยากถ่ายแนวไหนก็หมุนเอาตรงนั้นเลย ผมว่าอันนี้ก็สะดวกดีเหมือนกัน ตอนแรกยังแอบลุ้นนะครับว่าให้เป็นแบบหมุนจอด้วยมอเตอร์หรืออะไรก็ได้เป็นตัวฟังก์ชันหมุนเนาะไม่ได้ต้องเอามือจับหมุนอะไรเงี้ยครับแต่ว่าเป็นแบบนี้มันก็ดูสะดวกดีครับ ไม่น่าจะมีประเด็นอะไรกับการใช้งานแค่เอานิ้วเขี่ยขึ้นเขี่ยลงเนี่ยผมว่าน่าจะโอเคนะ แล้วก็การบันทึกแนวตั้งแนวนอนก็ตามแนวของจอเลยครับเท่าที่เห็นนะครับถ้าหมุนจอเป็นแนวตั้งก็บันทึกแนวตั้งหมุนจอแนวนอนก็บันทึกแนวนอนนะครับอันนี้ก็ง่ายๆลองดู แล้วก็ในส่วนของเรื่องตัวราคาครับเท่าที่ได้ยินมาน่าจะประมาณสัก 600 US ดอลลาร์ คำนวณแล้วอยู่ประมาณสัก 20,000 ต้นๆ ซึ่งก็อาจจะเกินกว่าที่ผมเคยทำคลิปไปครั้งที่แล้ว ซึ่งกะว่าเอ้ยไม่น่าเกิน 20,000นะอยากให้จบไม่เกิน 20,000 ผมว่ามันน่าจะดีมากๆกับเรื่องราคาแล้วก็คุณภาพแบบนี้ แต่สมมติถ้าคุณภาพแบบนี้มาแบบนี้เซ็นเซอร์ 1 นิ้ว ราคาบวกไปอีกนิดนึง 21,000 22,000 ผมว่าอันนี้ก็ยังโอเคน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับ ตอนนี้ก็เหลือแค่ว่าจะหาตังค์ที่ไหนมาซื้อดี <laughs> เนาะก็เดี๋ยวรอลุ้นกันครับวันที่ 25 ตามข่าวนะครับว่าจะเปิดตัวที่ 25 ตุลานี้และอีกไม่กี่วันนะครับ ตอนนี้ก็ รับชมผมไปก่อนแล้วกันเรื่องข่าวหลุดประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะเอามาเล่าให้ฟังกันอีกทีนึงเนาะยังไงวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปกับไปด้วย แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย